เวลาไหนนักธุรกิจถึงตัดสินใจซื้อรถแพง ก่อนจะเริ่มเรื่องนี้ ผมอยากให้คุณวางภาพรถแพงออกจากหัวไปก่อน แล้วลองฟังด้วยใจที่นิ่งลงสักนิด เพราะสำหรับนักธุรกิจ รถแพงไม่เคยเป็นรางวัลของความสำเร็จ มันไม่ใช่ของที่ได้มาเพราะอยากได้ แต่มันคือของที่ซื้อเมื่อไม่จำเป็นต้องถามตัวเองอีกต่อไปว่าคุ้มไหม ในช่วงเริ่มต้นของการทำธุรกิจ หลายคนเริ่มมีเงินก้อนแรก และสิ่งแรกที่ความคิดจะพาไปหา คือการเปลี่ยนรถ ไม่ใช่เพราะรถเก่าพัง แต่เพราะอยากรู้สึกว่าตัวเองมาถึงจุดหนึ่งของชีวิตแล้ว แต่นักธุรกิจที่ผ่านสนามจริงมา จะหยุดคิดตรงจุดนี้เสมอ เขาจะถามตัวเองว่า ถ้าเอาเงินก้อนนี้ไปจอดอยู่ในรถ มันจะงอกเงย หรือมันจะหยุดนิ่ง และคำตอบมักทำให้เขายังขับรถคันเดิมต่อไป ไม่ใช่เพราะไม่มีเงิน แต่เพราะเขารู้ว่าเงินสดในมือสำคัญกว่าภาพลักษณ์ในสายตาคนอื่น ในวันที่ธุรกิจยังไม่มั่นคง รายได้ยังขึ้นขึ้นลงลง รถแพงจะกลายเป็นแรงกดดันโดยไม่รู้ตัว แรงกดดันจากค่างวด จากค่าดูแล จากความกลัวว่าถ้าเดือนหน้าแย่ เราจะยังไหวไหม นักธุรกิจไม่กลัวจน แต่เขากลัวการตัดสินใจผิดเพราะความกดดัน เพราะในโลกธุรกิจ สติสำคัญกว่าความหรูเสมอ ถ้าวันไหนคุณยังต้องคอยคิดว่า ถ้าเดือนนี้รายได้หายไป จะผ่อนรถไหวไหม วันนั้นยังไม่ใช่เวลาของรถแพง เวลาที่นักธุรกิจเริ่มคิดถึงรถแพงจริง ๆ คือวันที่เขาไม่ต้องเฝ้าธุรกิจตลอดเวลาอีกแล้ว วันที่ระบบเริ่มทำงานแทนเขาได้ วันที่รายได้สม่ำเสมอ วันที่เงินไหลเข้า โดยไม่ต้องวิ่งไล่ตามทุกวัน ในวันนั้น ค่ารถแพงกลายเป็นเพียงตัวเลขเล็กๆ ในงบทั้งหมด ไม่ใช่สิ่งที่ต้องลุ้น ไม่ใช่สิ่งที่ต้องภาวนาให้ผ่านไปแต่ละเดือน รถแพงในวันนั้นไม่ได้เปลี่ยนชีวิต แต่มันแค่ทำให้ชีวิตสะดวกขึ้น นักธุรกิจมองรถแพงต่างจากคนทั่วไป เขาไม่ถามว่าใครจะมองเราอย่างไร แต่ถามว่ารถคันนี้ช่วยอะไรเราได้บ้าง ถ้ามันช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือ ช่วยให้ลูกค้ากล้าตัดสินใจ ช่วยให้การเจรจาราบรื่นขึ้น รถคันนั้นไม่ใช่ของฟุ่มเฟือย แต่มันคือเครื่องมือ แต่ถ้ารถมีไว้เพื่อให้คนอื่นมอง แต่เจ้าของต้องนอนไม่หลับ รถคันนั้นแพงเกินไปเสมอ นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จจริง ไม่รีบพิสูจน์ตัวเองให้ใครดู เขารู้ว่าคนที่ต้องอวด มักเป็นคนที่ระบบชีวิตยังไม่มั่นคง รถแพงในชีวิตเขาจึงมาเงียบๆ ไม่ต้องโพสต์ ไม่ต้องประกาศ ไม่ต้องอธิบาย เพราะในวันที่ธุรกิจแข็งแรงพอ รถแพงไม่ใช่เป้าหมาย แต่มันคือผลข้างเคียง สุดท้ายแล้ว เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องรถ แต่มันคือเรื่องของเวลา รู้ว่าอะไรควรซื้อและอะไรควรรอ เพราะความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ใช่การมีของแพง แต่คือการใช้ชีวิตโดยไม่ถูกของเหล่านั้นควบคุม ถ้าวันหนึ่งคุณซื้อรถแพงได้โดยไม่ต้องอธิบายเหตุผลกับตัวเอง ไม่ต้องกังวลกับพรุ่งนี้ ไม่ต้องแลกอิสรภาพมา วันนั้นแหละ คุณไม่ได้แค่มีรถแพง แต่คุณมีอิสรภาพทางการเงินจริง ๆ